ก็แปะไปเรียบร้อยว้าวเอ้าโอ้โห สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มาพบกับช่อง Swiftie Craftmer เช่นเคยนะคะทุกคนว้าวและก็วันนี้นะคะทุกคนเราก็มาอยู่กันในเกม Miniworld Creata กันอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้บุ๋มก็ได้ไปเจอแมปแมปหนึ่งนะคะที่มีชื่อว่าแมพปาร์กัว Among Us นะคะทุกคนก็ไปดูกันดีกว่านะคะว่าแมปนี้มันจะแบบน่าสนใจแค่ไหนกันก็อย่างที่บอกนะคะมันคือแมพปาร์กัวทุกคนขั้นแรกเราก็ต้องวิ่งไปก่อนเลยคือบุ๋มไปอ่านรีวิวมาก็เห็นว่าแมปนี้มันน่าสนุกดีนะเห็นหลายคนบอกว่าสนุกมากก็เลยอยากจะมาลองดูบ้างอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคนี่ก็จะขึ้นไม่ได้ซะแล้วไปค่ะไป save ก่อนเลยชึบต่อไปแล้วก็วิ่งอ่าไปฝั่งนี้ดีกว่าง่าย <laughs> ฝั่งยากๆอย่าเพิ่งไป ชึบชึบอ่าฮะ save ค่ะแล้วก็มีสองทางเนี่ยบุ๋มกระโดดสองบล็อกไม่เป็นแล้วก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาฝั่งนี้ให้มันแบบ easy กว่าอ่ะฮะ ชึบชึบ โดดไปอุ้ยเดี๋ยว <laughs> เมื่อกี้คืออะไรเอ้าแล้วตกมาไม่ตายด้วยนะเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยปึ๊บปึ๊บนี่มันก็จะแบบดู easy นะคะทุกคนใช่มันดู easy เพราะว่าเราเลือกทางที่มัน easy อ่ะไปค่ะ อันนี้คืออะไร ล่องหนโอเค เวฟ เวฟอืม เวฟโอเคเลี้ยวเลี้ยวเดินมาตรงนี้แล้วก็ เวฟอือหือ โดดว้ายเอ้ยเกือบตกเกือบตกวบอุ้ยมันมองไม่เห็นนั่นสิมาได้อีกแล้ว ต่อไปเลเวลสี่ว่างั้น ทำอะไรบุ๋มไม่ได้หรอกแค่รู้ว่าอุ้ย ตรงนี้ให้ทำได้นะโอ้โห โอ้โหไม่ตายอีกอะเอาใหม่เอาใหม่แบบนี้บุ๋มมาต้องกินตัวช่วยแล้วล่ะค่ะ มันยากพอๆกันนะเนี่ยมันอุ้ยอุ้ยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ฟึบโอเคแล้วก็สุดท้ายอึ๊บอุ้ยถึงมาในที่สุด save กันค่ะ แล้วก็ไปฝั่งนี้กันดีกว่าไม่รู้ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะที่จริงมันก็แบบยากพอๆกันโอเคแล้วก็ save ไปค่ะ อ่าเป็นรูป Among Us <laughs> นี่สิมันถึงจะเป็นสมชื่อแมป Among Us โอ้โห ชึบอือหือ ชึบอุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ประมาทไปหน่อย โอ้โหนี่คือแบบ easy มากทุกคนดูสิ <laughs> easy กว่านี้ไม่มีอีกแล้วแบบนี้ เดี๋ยวเราต้องไปอืมอ่าตรงนี้เป็นดูยากขึ้นมาหน่อยโอเคเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้กระโดดเลยได้ยังไงก่อนเอาใหม่ดิ มากินค่ะ วึบอือฮึอือฮึ อือฮึแล้วก็กระโดด save ไปค่ะขึ้นไป ขึ้นไปก่อน อ่ะฮะแล้วก็ save ไป ไป อุ้ยอุ้ย เดี๋ยวก่อนค่อยๆไปอือหือ นี่ขนาดกินไก่แล้วยังดูยากบางที บางครั้งก็ง่ายบางครั้งก็ยากอย่างนี้นะคะทุกคนเป็นสีสันของชีวิต โอเค นี่คือต้องไปให้มันทันก่อนที่ฟองอากาศเราจะหมดนะคะ ไปไม่ทันก็คือได้ ขึ้นบน ไอ้ตรงนี้มีกล่องอ่าบุ๋มว่าแล้วเชียร์ อะไรที่มีกล่องนี้เราอย่าพลาดนะคะถ้าพลาดคือออกไม่ได้ตอนนี้ก็คือจะตายแล้วแหละโอ้โห เดี๋ยวก่อน อ๋อเกือบเกือบเกือบก็แปะไปเรียบร้อยว้าวเอ้าโอ้โห มาดักแบบนี้เลยเอาใหม่ <laughs> โอ้ ฟืบเข้าไปบรึบ แหม นิดเดียวก็เอา <laughs> เราก็ชะล่าใจไง เอาเอาติดอะไรอย่าเพิ่ง ใหม่ดิอ๋อมันมันน่าจะเป็นบล็อกล่องหนโอเค ลองดูถ้าอยู่ฝั่งนี้อะ ไปทุกที่ที่เป็นจุดๆนะคะทุกคนบล็อกที่ไม่ใช่จุดคือโดดไปได้อืมเดี๋ยวลองเปลี่ยนฝั่งดูดีกว่าฝั่งอันนี้มันดูยากๆหน่อยบล็อกจุดบล็อกจุดบล็อกจุดโอเคบล็อกจุด บล็อกจุดเท่านั้นจุด จุดแล้วก็จุดแล้วก็จุด save ต่อไปบุ๋มมาสีเขียวอ้าวสีแดง <laughs> สีเขียวไม่ได้ปลอดภัยเสมอไป สีแดงฮะสีแดงสีแดง ฟึบ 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 ฟึบฟึบ ฟึบอ่าเรียบร้อย save ค่ะ ต่อไปด่านที่สิบสี่แล้วนะคะ โอ้โหอ๋ออ๋อ แล้วก็ตกใจก็ว่าอย่าให้ไปยังไงไกลขนาดนี้ ไม่ถึงวืบอ่าวืบอืม มึงไปถึงอีกนิดเดียว อืมถึงถึงวืบใหม่ อ่ะวืบอีกวืบนิดเดียวโอ้ว้าว ฟืบ อือหือเกือบไม่ถึง โอ้โหเวฟไปอีกค่ะวืบไปอีกค่ะโอ้โหไกลกันมากเลยอะ วืบ อ่า ถึงพอดี โอ้โห กระโดดแบบเป็นบล็อก AmongUs ว่างั้น ไปสิคะโอ๊ย โอเค โอเคไปทางง่ายดีกว่าทางยากก็ยากเกินไกลกันอะไรขนาดนั้นล่ะ ฟึบ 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 ฟึบฟึบฟึบ ฟึบโอเคเรียบร้อย save ค่ะ แล้วก็ ไปฝั่งนี้เหมือนเดิมดีกว่า เราไม่ต้องหาอะไรยากๆเข้าตัวนะคะอะไรง่ายๆก็โดดไปก่อนตอนนี้ ฟึบ ฟึบ ปึ๊บอือหืออือหือ มันก็ได้อยู่ ได้แหละ อ่าฮะ เรียบร้อย save ค่ะ ต่อไป อือฮึโดดไป โดดไป โดดอีก โดด อุ้ยเอ้าทำไมติดทำไมติด เอ้า ทุกคน บุ๋มเจอบล็อกล่องหน เราตายแป๊บนึงนะคะทุกคน บุ๋มว่าเราต้องไปทางนี้แล้วอะ หรือว่ามันจะเป็นแบบ อ้า <laughs> มันเป็นล่องหน ทำหลอกเรานี่เองนะคะ ปึ๊บ เราต้องดูฝั่งนี้ วุบ โอเค วุบ อ้าว ยากจริง ก็ว่าอีกฝั่งหนึ่งเขากั้นไว้ทำไม วุบ ฟึบ ฟึบ ค่อยๆค่ะ ค่อยๆ ค่อยๆ โอ้โห ขึ้นข้างบน วึบ อือหือ อือหือ มาตรงนี้ แล้วก็โดด โอ้โห เฮ้ย เขามีการเหลี่ยมด้วย แต่ไปด่านสิบแปดนะคะ นี่ก็ไม่ยากเท่าไหร่ ขอกินไก่ดีกว่า <laughs> เพื่อความสบายใจมันจะกระโดดง่ายขึ้น อือหือ อือหือ ไป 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 save ต่อไปด่านสิบเก้าอ่ะ ไปฝั่งนี้แล้วกัน อันนี้ก็ไม่ได้ยากนะ มันก็เหมือนไอ้นี่เฉยๆ เป็นรูปกล่องของขวัญนะคะ ปึ๊บ save ต่อไปด่านที่ยี่สิบนะคะ บุ๋มไม่รู้ว่ามันมีกี่ด่านนะ แต่เดาว่าประมาณสามสิบด่าน หรือไม่ก็ไอ้นี่แหละ สามสิบแล้วมั้ง เนี่ยยี่สิบเอ็ดเห็นไหมมียี่สิบเอ็ดด้วย ไม่งั้นก็มียี่สิบเอ็ดด่าน ไม่ก็ยี่สิบห้าด่าน แต่เดาว่าสามสิบแน่นอน ฮึบ อุ้ยทำไมไม่หยุดล่ะคุณบุ๋ม ไปทางง่ายค่ะ เมื่อกี้ทางยากก็พลาดไปนิดนึง โอเค ชึบ ชึบ save ต่อไปลองขึ้นทางนี้ดู ขึ้นได้เปล่า มันดู อุ้ย เอ้า ตกตายแล้วหนึ่ง ขึ้นทางนี้ค่ะ <laughs> เมื่อกี้ก็แอบยากนะ ขนาดเป็นใบไม้ โอเค ได้แหละ อ่ะฮะ อุ้ย เอ้า <laughs> ตกได้ยังไง เอาใหม่สิ งงตัวเองมาก อ่ะ มันขึ้นแบบต้องมองข้างบนแบบนี้นะคะ ฟึบ อือฮึ แล้วเราก็ save ตัวนี้ก็คือเดินใช่ปะ เดินเฉยๆ แต่ว่าให้กะอยู่ตรงกลาง เพราะว่ามันเป็นแผ่นกระจก โอเค ได้เสมอเมื่อเธอต้องการ save ต่อไปก็ด่านยี่สิบสี่นะคะอ่ะควรกินไก่ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ ห้าวจัดอยากไปทางยาก อืม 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 แล้วก็ไปฝั่งนี้สิคะ ถึงเรียบร้อย ต่อไปด่านนี้ ชุบ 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 ไปเรา อุ๊ย เอา เอา เมื่อกี้เจอบล็อกล่องหนเข้าไป ไปไม่เป็นเลย ยังไงต่อไปสีเหลืองอย่างเดียวใช่ปะ น่าจะต้องไปแค่สีเหลืองอย่างเดียว ฟืบ สีฟ้าคือเป็นบล็อกล่องหนนะคะ ห้ามไป มันจะแบบเป็นกันเราไม่ให้ขึ้น แล้วก็ด่านนี้ทำไมมาทำดูสวยๆ จะจบแล้วหรอ ยังมั้ง ยังมีข้างหน้าอีกอยู่ เห็นไหม ต่อไปด่านยี่สิบเจ็ดนะคะ โอ๊ยเอ้ย เอา เอาใหม่สิเมื่อกี้ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมบล็อกนี้ถึงได้ลื่น ลื่นเพราะเราเองแล้วแหละ ไม่มีเสียงเหรอ ไม่เห็นมีเลย ฟืบ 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 ฟึบ โดดไปโดดโดด ฮึบ อุ๊ยอุ๊ยจุบอือหือเกือบไม่ถึง save ให้เรียบร้อย ด่านที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นแบบติดหัว โอ๊ย <laughs> ไม่ไหวดิบึบโดด โอ๊ยอุ๊ยเกือบไม่ถึงเกือบไม่ถึงกินกินไก่ก่อนเลย มันเป็นติดหัวโอเค save ด่านยี่สิบเก้าโอ้โห ด่านมันจะไม่มีสักครั้งได้ไหมที่แบบแมพปาร์กัวเขาจะไม่ทำแบบเป็นวงแบบนี้ บุ๋มเลยแบบ เราไม่ชอบโดดเป็นวงแบบนี้เลยนะคืออะไรอะให้โดดขึ้นอย่างเงี้ยมองไม่เห็นอะฮัลโหลเอ้า มองบ่เห็นนี่หลีเด้ ใหม่ดิใหม่ดิอือหือมันมองไม่เห็นนะทุกคนบุ๋มว่าเราจำเป็นที่ต้องเปย์อีกแล้วนะคะ มาหมากฝรั่งจงช่วยเรา อืม สิบสี่วิทุกคนว่าจะถึงป่ะ บุ๋มว่าถึงนะ ถึงแหละ เร็วกว่านี้หน่อยวืบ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 ถึงแค่เนี้ย โอ้โห ไปค่ะซื้อหมากฝรั่งกันอีกแล้วหมากฝรั่งช่วยเราได้ลอยเลยค่ะนี่เป็นไงอยากมองไม่เห็นดีนักเป็นไงล่ะ ชุบชุบดุบชุบชุบ ห้าสี่ สาม สอง อุ้ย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 โอเคถึงพอดี เยี่ยมไปค่ะ save ค่ะ ต่อไปด่านที่สามสิบอ่ะแสดงว่ามีสามสิบด่านจริงๆด้วย ฟึบ ฟึบฟึบ ฟึบฟึบโดดไปโดดไป save ขึ้นค่ะ ไปค่ะไปแบบอย่างรวดเร็วด่านสุดท้ายแล้ว จะดึม เข้าวาร์ปและนี่ก็คือหน้าถ้วยรางวัลนะคะทุกคน ก็นี่แหละเราชนะเรียบร้อยแล้วนะคะถ้าหากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์และ subscribe กันด้วยนะสำหรับใครที่อยากเล่นตามนะคะก็ ไอ ดี คนสร้างอยู่ใต้คลิปเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ขอไปรับดาวก่อนแต่เต้นเต้น